เหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ครับเดินหน้าขับเคลื่อนการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน จัดพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนพร้อมมอบรถวีลแชร์แก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มเปราะบางใน แปด อำเภอครับ นายสมชาย หาญภักดีปฏิมา ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบรถวีลแชร์ตามโครงการเติมเต็มแขนขามอบรถวีลแชร์เพื่อผู้พิการผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง โดยมีนางชนิสาหาญภักดีปฏิมานายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ คณะครู อาจารย์ และนักเรียน เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องนพรัตน์ธารา โรงแรมมาริไทม์พาร์ค แอนด์สปารีสอร์ท อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ครับ โดยในครั้งนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติดีและกตัญญูกตเวที แต่ครอบครัวขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือมีรายได้น้อยในพื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุน
ทางนี้นะคะได้มอบรถวีลแชร์ให้กับผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาส รวมถึงกลุ่มเปราะบางค่ะที่มีความจำเป็นต้องใช้รถวีลแชร์จำนวน แปด อำเภอ อำเภอละ สิบ คันค่ะ และมอบ walker และไม้เท้าจำนวน แปดสิบ อัน มอบรถวีลแชร์เพื่อผู้พิการผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง ทั้งนี้นะคะเพื่อสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียน เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อน และเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการ ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาด้านสุขภาพร่างกาย สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้และดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข สามารถทำกิจกรรมต่างๆ พึ่งพาตนเอง และไม่เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตค่ะ